ไฟวินนะ ลูกปืนมันหลุดออกมาเลยแบบนี้นะ ขาก้ามปูนะครับ ขาด JRC คัดนะครับ เช้านี้กับรถ Mitsubishi Triton นะครับ รถลูกค้าเสียนะครับ สไลด์มาหาผมเมื่อคืนก็เหยียบคลัตช์ลงไปแล้วเข้าเกียร์ปุ๊บ รถไม่วิ่งเลยนะครับ ลูกค้าบอกเพิ่งทำชุดคลัตช์มาจากที่อื่นนะ เดี๋ยวต้องมาแกะดูแล้วครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ส่วนใหญ่อาการนี้จะเป็นแผ่นคลัตช์มีปัญหานะครับ น่าจะมีอะไรเสียหายในชุดคลัตช์แน่นอนเดี๋ยวต้องแกะดูก่อนเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไททันเบนซินตัวสูงนะครับ ตัวนี้ชุดคลัตช์จะอยู่ 9 นิ้ว เดี๋ยวไปแกะกัน นี่นะครับ สตาร์ทนะปึ๊บนะครับ เหยียบไปเนี่ยไม่มีเนื้อคลัตช์เลยนะ ยวบไปเลยนะครับ แล้วก็ที่บอกนะครับ เข้าเกียร์ได้ปกตินะตอนนี้เข้าเกียร์ได้ปกตินะครับ แต่พอปล่อยคลัตช์ปุ๊บ รถไม่เดินเลยนะเนี่ยเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งนะคลัตช์ไม่ได้เหยียบ แล้วก็มีเสียงนี่นะคลัตช์ไม่ได้เหยียบนะรถไม่เดินหน้าเลย อาการนี้เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ต้องแกะดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างชุดนี้ อันนี้นะครับ สันนิษฐานแรกก็คือปั๊มบน จุดนี้นะครับ จะไม่เห็นไม่เหลือน้ำมันเลยเนาะ
ไม่เหลือ
นี่นะ
น้ำมันขาดเลย
น้ำมันหายไปเยอะนะครับดำเมี่ยมนะ น่าจะแตกเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแน่นอนนะ ปั๊มบน แล้วเดี๋ยวเราจะตรวจปั๊มล่างให้ด้วยนะครับเบื้องต้น อันนี้ปั๊มล่างนะครับ ดูสากครับ ยาวเฟื้อยนะ น้ำมันน่าจะไม่เหลือนะครับ หรือแตกเดี๋ยวเรามาดูกัน เกลี้ยงเลยนะตอนนี้ดูในชุดคลัตช์เดิมที่ถอดออกมานะครับ ไฟวินนะ ลูกปืนมันหลุดออกมาเลยแบบนี้นะ ก็คือเดี๋ยวต้องไปดูแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไร สองคือขาก้ามปูนะครับ ขาด ลูกปืนต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ลูกปืนกดนะ แล้วก็ตัวนี้ปั๊มล่างกับปั๊มบนนะ ผมว่าต้องเปลี่ยนแหละเพราะดูขามันมาครับนี่ชุดที่เขาใส่มานะ โอเคครับ นี่นะครับ เสื้อเกียร์ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อ อันนี้นะครับ ไฟวิน เราซ่อมให้ลูกค้านะครับ เนื่องจากไฟวินเดิมนะ ลูกปืนมันหลุดออกมานะครับ อันนี้ผมทำการตีปลอกสวมเพิ่มไปให้นะ น่าจะหลวมนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันตีมาหลวมหรืออะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เราไปซ่อมให้นะครับ แล้วก็ปรับไฟวินใหม่นะ นี่ใช้เจียแบบนี้นะครับ เรียบร้อย นี่ชุดผ้า นี่นะครับผ้าคลัทช์แล้วก็หวีนะครับ เดี๋ยวทำการประกอบเข้าไปครับ ปัญหาของ ระบบปั๊มคลัทช์ลูกค้านะครับ อันนี้ปั๊มบนเราเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ก้ามปูลูกปืนชุดนี้เปลี่ยนเพราะมันหักนะครับนี่ อันนี้คือปั๊ม ไททันเดิมๆนะตัวนี้เบนซินนะครับ อันนี้เราทำการเปลี่ยนชุดก้ามปูให้ใหม่นะครับ แล้วก็ลูกปืนใหม่นะนี่เดี๋ยวตั้งระยะใหม่ด้วยนะครับ นี่เราทำการเปลี่ยนปั๊มคลัทช์บนนะครับ ก็คือตัวนี้นะ เราเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตัวนี้ ติดตั้งไฟวินนะครับเรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะใส่ชุดคลัทช์นะครับแผ่นหวี นี้จะเห็นนะครับเส้นอย่างนี้ สวยๆเลย จับดีแน่นอนนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชุดคลัทช์ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการประกอบชุดเกียร์เข้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำการ ใส่ปั๊มล่างเรียบร้อยแล้วไล่น้ำมันปั๊มบนปั๊มล่างเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งระยะคลัทช์นะครับ ปั๊มบนนะให้มีระยะที่มันดีนะครับ เหมาะสม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการตั้งเสร็จแล้วก็จะเอารถออกไปลองนะครับอันนี้นะ smooth smooth เลยนะตัวนี้เสียง9นิ้วนะครับ เดี๋ยวตั้งเสร็จเอารถไปลองกันนะครับ ก็ที่ หลังจากที่แก้คันนี้มานะครับปัญหาก็อย่างที่บอก อยู่ที่ชุดคลัทช์นะครับ ไฟวินเสียนะก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเคยเจอนะ ไฟวินรูมันโบนะครับก็อันนี้ผมทำปกติแล้วเดี๋ยวไปลองกันไปเดี๋ยวให้ดูนะครับ นิ่มมากนะเนี่ย ระยะพอดีเลยนะนิ่ม นะครับสอง เรามาดูกันในเรื่องของ เกียร์ นะครับว่าเข้าง่ายไหม ลูกค้าบอกอาการตอนแรกคือเกียร์ไม่ค่อย เข้าแล้วไม่ค่อยมีแรงนะนี่ smooth เลย ง่ายๆเลยนะครับถ้าระยะคลัทช์มันโอเคทุกอย่างมันจะง่ายมากนะครับไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีเอาไปลองแล้วเวลารอบต่ำมันได้ยินเสียงดังกิ๊ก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 นะครับมาดูก็เจอเมื่อกี้นะว่าคอท่อทาง รถเขาไม่มีนะเดี๋ยวผมก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ขับดีมากนะครับจับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแน่นอนนะเพราะลูกค้าบอกว่ารถไม่มีกำลังเลยนะเดิมแต่ว่าตอนนี้คือ โอเคแล้ว ใครนะครับที่ อยากยกคลัทช์นะครับรถกระบะทุกรุ่นก็ติดต่อมาได้เลยนะครับในเพจ JRC Clutch นะครับหรือรถเสียนะครับเกี่ยวกับคลัทช์สไลด์มาลงที่ผมได้เลยบรม99ครับขอบคุณครับ